มาค่ะ มาชมรถสวยๆ ด้านหลังปุ๊กกี้กันดีกว่าสำหรับเจ้ารถคันนี้นะคะ Ford Everest ในรุ่น Sport บวกแพ็กเกจค่ะ ราคาค่าตัวเขาจะอยู่ที่ 1,565,000 บาท มาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีด 170 แรงม้ากับ 400 แรงบิดนะคะ คันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างหรือด้านหลังบอกได้เลยว่าหล่อมาก ชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ กระจังหน้า Ford โหลด 2 นิ้วค่ะ แล้วก็แต่งเบรก Brembo เป็นเบรก ไฟฟ้านะคะ พร้อมกับปลายท่อค่ะ ที่เป็นปลายท่อของ HKS นะคะ และด้านท้ายเนี่ยยังมีการแต่งไฟท้ายแบบ LED แบบนี้นะคะ เรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ตามหารถหล่อๆเท่ๆแบบนี้ แล้วก็อยากได้โปรโมชั่นนะคะ ทักเข้ามาที่เพจปุ๊กกี้แม่หมีขายรถฟอร์ดหรือโทรมาที่เบอร์ตามด้านหน้าด้านล่างนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ปุ๊กกี้ด้วยรถตัวอย่างหล่อๆเท่ๆแบบนี้มีให้ดูทุกวัน วันนี้ปุ๊กกี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ